ว้าว สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะฮะมื้อนี้มาอีกแล้วนะฮะทางด่วนเมืองไทยนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ความอลังการและความตื่นตาตื่นใจมื้อนี้พาบ่าวยอดนะฮะบ่าวยอดเพิ่นมาพิสูจน์ มาพิสูจน์มาเป็นพยานได้บ่าวยอดจากมื้อนี้สำบายดีบ่าวยอด
ครับ สวัสดีครับเอฟ
อ่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนเนาะฝากซ่องแน่
ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี บาโบเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ
ฝากซ่องแน่บ่าวยอด
ถือว่า กาภาคซองเนาะแรงงานลาว Channel พี่น้อง
โอ้
ถือว่ามื้อนี้ได้มาเห็นเป็นครั้งแรกพี่น้องในชีวิตเนาะที่ได้มาเห็น
โอ้โห
ถนนจริงๆแบบนี้นะ
โอ้โห
นี่คือว่ายัดเว้าเต็มปากเลยว่าถนนแบบนี้คือแบบคือภาพ เอ ไอ เลยอ่ะ
เอ ไอ
แม่นความสวยความงาม
คือสิว่า เอ ไอ บ่าวยอดของจริงเนี่ย
แม่นนะ
เอ ไอ จริงนะนี่ของจริงนะนี่บ่าวยอดเนี่ย
มันงามเนี่ยมันงามมันงามเหมือนเขาพิมพ์ในคอมพิวเตอร์เหมือนแบบประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อเหมือนภาพวาดเนี่ยบ่
แม่น
อันนี้คือประติมากรรม
โอ้พี่น้องพี่น้อง
เจ้าคิดดูเสาต้นหนึ่งเนี่ย จะลองเบิ่งมาเท่าไหร่ราคาเนี่ยลองลองประมาณหนึ่งบ่าวยอด
มันสร้างถนนคอนกรีตวัดเฮาได้ ทั่วหมู่บ้านพุ่นน่ะนี่นะ
เสาหนึ่งนี่นะ
เออ
โอ้โหเจ้าคิดแบบนั้นเนาะ
แม่น
อ้าวนะสงสัยคือจังบ่าวโบแล้วก็สงสัยคือจังบ่าวยอดว่าฝาก เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮู้เนี่ย อ่าคอมเมนต์บอกบ่าวยอดแน่เสาต้นหนึ่งนี่ราคาเพิ่นเท่าใดเนาะนะฮะเนี่ยเผื่อเป็นแนวทางอาจจะมี เอฟ ซี หลายท่านที่ยังบ่ทันฮู้ได้บ่าวยอด
เอออยากอยากให้มาเห็นเนาะ
หรือหรือว่าว่าลุงจะฮู้อยู่
อันนี้บ่ยอดก็บ่ฮู้นะว่าเออว่าสร้างเท่าใดนะ
บ่ฮู้บ่ โอ
แต่แต่ว่าคือ
้
คนที่แบบว่าว่าประเทศไทยบ่เจริญอยากให้มาเบิ่งนะ คือบ่ยอดนี่ได้มาเห็นแล้วเห็นความเจริญในมื้อนี้นะ
โอ้อันนี้เจริญแล้วบ่
แม่น
โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยสิ่งหนึ่งนะขอเชื่อว่าบ่าวยอด เจ้ามาเมืองไทยในสิ่งที่จะเห็นที่สุดเลยนี่คืออีหยังล่ะ
บ่ยอดอยากเห็นบ่
แม่นอยากเห็นอีหยัง
ก็นี่แหละบ่ยอดอยากเบิ่งถนนอยากเห็นถนน
อยากเห็นถนนแน่ได้เห็นแล้วบ่นี่ล่ะมีหลายท่านเพิ่นก็ถือว่าฝากฝากบ่าวโบมาเนี่ยว่าบ่าวโบถ่ายคลิปวิดีโอถนนให้เบิ่งนำแน่เด้อมื้อนี้ก็ได้มาเห็นแล้วกับหูกับตาบอกได้เลยว่านี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์
แม่
เอ็ม แปดสิบสอง ที่บ่าวยอด
อืม
บางขุนเทียนไปบ้านแพ้ว
อืม
สมุทรสาครผมได้บ่าวยอด
อันนี้บ่ยอดบ่บ่บ่ได้ฮู้เลยเนาะเรื่องแม่นเรื่องถนนหรือว่าตอนนี้บ่ยอดอยู่ไสนะบ่ยอดก็ยังบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลยบ่ ยังบ่ฮู้เนาะ
ถ้าหากว่าบ่บ่บ่ปะบ่ยอดหรือว่าทิ้งบ่ยอดไว้กลางทางนี่คือว่ากลับบ่ถูกเลยนะ
กลับบ่ถูก
เพราะมันมีหลายเส้นมากๆอ่ะ
อัน โอ้โหอันนี้คือความใฝ่ฝันของบ่าวยอดบ่าวยอดเคยได้ยินมาว่าทางถนนประเทศไทยสองชั้นสามชั้น
เคยเคยเห็นในโทรทัศน์
นี่แหละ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 เบิ่งนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวนี้
เออ
นะ อยากให้บ่าวยอดได้มาเห็นคือจังหลายๆคนที่บ่มีโอกาสได้มาเนาะก็ถือว่าฟังแต่คนอื่นเว้าฟังแต่คำเขากล่าว บ่สู้ได้มาเห็นเห็นกับตาได้บ่าวยอด
แม่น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 
นะ นี่คือนี่คือถนนหมายเลขสามสิบห้าหรือบ่าวยอดเด้อ
นี่แหละ ตอนนี้นะ
แม่นถนนพระรามสอง บ่าวยอดมีหยังเว้าวะมีหยังเว้าว่าได้เห็นแล้วเนี่ย
ก็คือบ่ยอดได้เห็นแล้วก็มีแนวอยากเว้าอยู่พี่น้องมีแนวอยากถามอยู่ว่า
จังไดล่ะจังไดล่ะ
เพิ่นคือเฮ็ดได้อะ
เอ้ามีเงินอย่างเดียวบ่สามารถสร้างได้ยังว่า
มันมันเป็นหยังบ่บ่มันเป็นหยัง
มันต้องฉลาดพร้อม
โอ้
เอ้าแล้วยังบ่าวยอดเนี่ยจบบ่ได้บ่าวยอด
บ่ยอดนะ
แม่น
บ่ยอดจบมห้า
มห้า
แม่
อ้าวแล้วบ่าวยอดมีความรู้ในด้านนี้บ่โยธาบ่
บ่บ่บ่ยอด
เคยเคยคิดบ่สมมุติว่าให้มาเฮ็ดจั่งซี้น่ะบ่เจ้าสิคิดออกแบบได้จั่งซี้บ่
บ่บ่ยอดบ่ยอดคิดบ่ได้นะ
อ๋อก็จั่งซั้นแหละอย่างเราก็คนโง่เขลาเบาปัญญาบ่าวยอดนะก็ได้แต่เบิ่งประเทศที่พัฒนาแล้วนำมาต่อยอดในชีวิตในแนวคิดของตัวเองว่า
อันนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วเหรอคือคือกำลังพัฒนาประเทศ
ฮู้แต่ส่วนตัวบ่าวโบ้คิดว่าโอ้มันพัฒนาเด้แต่ว่าคนไทยเพิ่นบ่ได้ยอมรับว่าเพิ่นเป็นประเทศที่พัฒนาเพิ่นยังบอกว่าประเทศเพิ่นเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอันนี้จากปากคนไทยเองเด้
อ่า อ๋อ เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าว่าประเทศเพิ่นพัฒนาแล้วเนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้า
เออ
หุ้ยกำลังพัฒนาจังไดคือเป็นแบบนี้บ่าวโบ้มาถามอะนะ
อ่า
เอ้าก็เพิ่นพัฒนาจังไดก็แบบกำลังพัฒนาก็เบิ่งติล่ะจากถนนชั้นล่างเพิ่นก็พัฒนาเป็นถนนชั้นบน
อืมเพิ่น
ลอยฟ้า
เพิ่นจะพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
แม่นเหลือแต่ว่ารถนี่แหละเพิ่นสิบอกว่ารถบินได้
เอาเอาอยากอยากอยากถามบ่โบอีกจักหน่อยหนึ่งคือถ้าหากว่าประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่กำลังพัฒนานี่มันแตกต่างกัน
ฮะ มันก็แตกต่างกันเนาะบ่าวยอดเนาะ
เออ
คือประเทศที่พัฒนาแล้วแม่นบ่
อ่า
เพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นได้ส่ำนั้นเพิ่นพอส่ำนั้นเด้
อ๋อ
เพิ่นพอจนเพิ่นบ่ได้พัฒนาต่อไปแล้วเด้
อ๋อ
คือเพิ่นพัฒนาเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นได้ส่ำนั้น
อ๋อก็คือประเทศไทยนี่กำลังพัฒนาก็คือจะพัฒนาไปเรื่อยยังบ่พอเนาะ
แม่นนี่แหละนี่แหละคือประเทศที่กำลังพัฒนากับประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืมบ่คือกันเนาะ
บ่คือกันเด้บ่าวยอด
อืม
คือจังเจ้าแหละเจ้าสอนลูกเจ้านี่นะบ่าวยอดนะถ้าเจ้าสอนลูกเจ้าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาลูกเจ้าก็สิเป็นโง่คนโง่เขลาเบาปัญญาเด้
อ่า
บ่สอนให้ลูกเจ้ามีพัฒนาแนวคิดเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนจากแนวเดิมนะคือเจ้ากินข้าวจ้ำแจ่วนี่แหละ
อืม
มื้อนี้ก็กินข้าวจ้ำแจ่วกินข้าวจ้ำแจ่วเจ้าสิบ่อยากคิดกินแนวอื่นเนี่ยบ่
อยากกินแนวแซ่บๆเนาะ
แหมแนวแซ่บๆนะกิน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 ข้าวจ้ำแจ่วนะมื้อนี้ได้กินได้กินปลาทูโอ้
อืม ใช่
ถือว่าสุดยอด
อันนี้ก็คือมุมมองของโบโบคือคืออยากสื่อให้ประหยัดว่าคือตอนนี้เฮามีแบบนี้เฮาเฮาก็อยากต้องอยากได้อยากอยากพัฒนากว่านี้
เฮ้ยแบบนั้นได้บ่าวยอดและและที่นี่แล้วในในความคิดบ่าวยอดล่ะเป็นจังไดก็คำว่าพัฒนาแล้วกำลังพัฒนานี่แนวคิดบ่าวยอดเป็นจังไดเอาเอาแนวคิดของตัวเองเลย
ก็คือถ้าหากคือคือประเทศไทยนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ดีนะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ได้
อ่าดี
คือประเทศที่กำลังพัฒนาคือหลายคนเว้าเนาะ
อ่า
กำลังพัฒนาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆคือว่าเนาะ
โอ้
แต่ถ้าหากว่า พัฒนาแล้วคือบ่โบ้ว่า
อืม
เพิ่นก็สิพอส่ำนั้นอันนี้อันนี้ก็คือเนี่ยแต่ว่าแนวคิดของคนไทยน่ะบ่ยอดคิดว่าเพิ่นเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนนะ
เนาะ โอ้อันนี้แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าคือเพิ่นเพิ่นยอมรับความจริงอะ ว่า
แม่น
ประเทศเพิ่นนี่พัฒนาแล้วเด้พัฒนากว่าบ้านเฮาคันเว้าแล้วก็ได้
โอ้
ยอมรับว่าพัฒนากว่าบ้านเฮาแต่เพิ่นก็ยอมรับคือกันว่าเพิ่น ยังบ่ทันพัฒนาเท่าญี่ปุ่นหรือว่าต่างประเทศเพิ่นก็ยอมรับ
โอ
เพิ่นเลย้เอาจุดนั้นน่ะมาเฮ็ดบ่ยอดคิดว่านะในมุมมองของบ่ยอดนะ
อันนี้มุมมอง
มามาเฮ็ดมาสร้างแบบนี้นะ ถ้าหากว่าคือเพิ่นบ่คิดแบบนั้นน่ะเพิ่นสร้างบ่ได้แน่นอนแบบนี้เพราะว่าย้านย้านคนอื่นได้ดีกว่าเพิ่นจะบ่ได้แน่นอน
โอ้ แล้วบ่าวยอดเคยคิดอยู่ว่า เพิ่นสิสร้างส่ำนี้ขนาดนี้มาฮือมาอลังการขนาดนี้เคยคิดในใจอยู่บ่
อันนี้บ่ยอดก็ หนึ่งถามว่าเคยคิดบ่บ่ยอดก็ทั้งบ่เคยคิดและก็บ่เคยเห็นพร้อม
โอ
เพราะว่าเราเราบ่เคยเห็นตัวจริงอะนะว่า
้
ประเทศไทยจะ เจริญได้ขนาดนี้เนาะประเทศไทยจะเจริญทั้งที่เป็นเพียง
ป๊าดโธ่
พื้นที่ แบบว่าแม่น้ำของ กั้นนะกับบ้านเรานะกันว่าแล้วก็ได้
อ๋อ
มันก็บ่ได้ไกลกันนะแต่พอแต่พอเราข้ามมาฝั่งนี้เราก็เป็น
น่า อ๋อมันคือมันคือละอย่างกันบ่
แม่นเราก็เลย
มันคือจั่งคนละโลกกันเลยเนาะ
แม่นๆคือเรามาเห็นความตื่นเต้นแบบนี้แล้วโอ้ยพี่น้อง
ป๊า
เพิ่นจะปลูกต้นไม้เนาะบ่โบเนาะ
หือ
เพิ่นจะปลูกต้นไม้เนาะ
ที่จริงแล้วเพิ่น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 ปลูกปลูกจั่งซี้ เบิดทั่วกรุงเทพเดะ
อืม
และเห็นอยู่ในตึกก็มีต้นไม้พร้อมเดะบ่าวยอดเคยสงสัยอยู่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือปลูก
อืมเพิ่นเป็นหยังบ่
นะ คือที่จริงแล้วประเทศไทยนะเพิ่นจะเน้นเน้นในเรื่องของของ อ่า สิ่งแวดล้อม
อา
หรือว่าตึกแต่ละตึกนี่นะเหมือนเพิ่นจะมีกฎหมายหรือว่ามีหยังจักอย่างแหละบ่าวยอดเหมือนว่าเพิ่นจะ ทุกตึกนะจะมีพื้นที่สวนหย่อมบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านหยังก็แล้วแต่
อืม
จะมีพื้นที่ออกกำลังกายพื้นที่สวนหย่อมนะ
เออพื้นพื้นที่ออกกำลังกายนี่มันมีมีทุกจุดเนาะมี
นะทุกหมู่บ้าน
มีทุกหมู่บ้าน
นะบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านอ่า จัดสรรหรือหยังก็แล้วแต่ต้องมีเด้บ่บ่ยอดหรือว่าตึกเนี่ยมันจะมีบ่ว่าจะเป็นอยู่หน้าตึกหรือว่าอยู่ยอดตึกมันจะมีเด้
เออ
อ่าเพิ่นจะสละพื้นที่เพียงน้อยเดียวของเพิ่นน่ะให้มีประโยชน์ และยังไม่จบเท่านั้นบ่าวยอดยังจะมีอีกเนี่ยนะ เห็นบ่เพิ่นสร้างอีกเด้เนี่ย
อ๋อ
สร้างรถไฟสายสีม่วงใต้นี่เห็นบ่เนี่ย
อันนี้นะ อันเล็กๆนี่มันหยังอันเล็กๆนี่
ไสล่ะ
นี่อันเล็ก
ห้วยเพิ่นสร้างเด้อน่ะสร้างรถไฟฟ้านี่น่ะ
ๆอืม
เห็นบ่รถไฟฟ้านี่น่ะบ่าวยอด นี่เห็นบ่เนี่ย และนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บ่าวยอดได้เห็นเด้ว่าประเทศไทยเพิ่นสร้างอีหลีเด้ นะเอา
คืองบประมาณคืองบประมาณภาษีก็มาสร้างในตรงนี้เลยเนาะ
ฝากให้บ่าวยอดถือให้เนี่ย อ้าวมือก็ยังสั่นๆอ่ะอย่างคลิปนี้บ่าวยอดได้อะไรจากการได้เห็น
คือบ่ยอดได้เห็นหลายอย่างมากๆเนาะ
โอ้โห
คือถนนพี่น้องละเอียดเนาะชัดเจนถนนประเทศไทยนะคือทางด่วนเป็นทางด่วนนะ
ชัดเจน อ่า
ทางด่วนเป็นทางด่วนเนาะและเออและและทางด่วนไอ้กับมอเตอร์เวย์เนี่ยมันคือกันบ่อันแปลแปลว่าอันมอเตอร์เวย์
ก็สิคือกันนั่นแหละทางด่วนกับมอเตอร์เวย์
อ๋อ
มอเตอร์เวย์ก็จะเป็นทางด่วนเอ้ยทางด่วนก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็มอเตอร์เวย์อันนี้บ่ฮู้บ่ฮู้เนาะต้องฝาก เอฟ ซี มาเนาะสิ่งที่บ่ฮู้คือบ่ฮู้เด้อบ่าวยอดเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าว่าไปผิดเนี่ยจะเป็นแนวทิ้งที่แบบข้อมูลที่ผิดเด้
อ๋อ
เฮามาท่องเที่ยวเฮามาเบิ่งเฮามาเรียนรู้เฮาต้องเรียนรู้จากเจ้าบ้านจากเจ้าของ
อ๋ออ๋อ
อ๋อจากเบิ่งนะบ่าวยอดนะอ๋อตัวเห็นบ่บ่าวยอดเป็นอีหยังนะนี่แหละเพิ่นสร้างบ่หยุดบ่ยั้งเลยประเทศไทยที่ที่บ่าวบอกว่าเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆเลยเนี่ยนี่ไปฮอดพระประแดงพุ่นเด้เนี่ย
อันนี้คือ คือเพิ่นสร้างไงนะ
แม่นมาจากวงเวียนใหญ่พุ่นเด้เนี่ย
อืม
เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้
เนี่ยคือรถรถประเทศไทยเนี่ยพี่น้องเนาะรถรถ
เป็นจังได
รถโดยสารเนี่ยจะเยอะมากรถโดยสารนะอยู่ประเทศไทยนะ
โอ้โห เลือกเลยเนาะ
แม่นเลือกขี่นะแต่ว่าคือคือเว้าหมดแหละคือบ้าน
จังได
คือบ้านเฮานะคันเว้ากันลบไปอีกคือเฮาบ่เคยเห็นว่าซั่นซะ
อ๋อ
ก่อนที่จะไปครับต้องให้ถึกเวลาแต่แล้วประเทศไทยเฮามาสิเฮาก็ได้ขี่เฮา
จังสันเนาะ
แม่นเฮามานั่งเนี่ยมันมีป้ายรถเมล์เด้ประเทศไทยนะมันจะมีป้ายรถเมล์จะมีคิวแบบว่าป้ายรถอ่ะเฮามานั่งมีรถไปรถนะ
บ่ต้องท่าโดน
แม่นบ่ต้องท่าโดน
แล้วบ่ต้องมานั่งต่อราคากันอีก
แม่น
คือราคาเพิ่นจะแบบว่าอ่ามาตรฐานเลย
ชัดเจนนะจ๊ะนะ
ชัดเจนแปดบาทคือสิบบาทเก้าบาทก็คือเก้าบาทสิบบาทคือสิบบาทนะนี่แหละคือ
ไก่ใกล้สำคัญเนาะ
สิ่ง ซ้ำกันราคานะตลอดทางตลอดสายเนี่ยนี่เลยบ่าวซ้อมบ่าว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 อ่าบ่าวยอดเห็นบ่
เพิ่นสร้างเนาะ
สร้างแท้สร้างว่าเด้โอ
ประเทศไทยเน้นสร้างพี่น้องประเทศไทย
้ย เน้นสร้างไม่เน้นทำลายมื้อนี้เดี๋ยวสิพาบ่าวยอดไปเบิ่งสะพานสะพานที่บ่มีเสาตรงกลาง
อืมแล้วแล้วอยู่ได้จั่งใดบ่
นั่นแหละนั่นนั่นแหละสงสัยกันบ่าวยอดว่าอยู่ได้ยังไงนะเป็นสะพานภูมิพลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมต่อสมุทรปราการมาที่สุขสวัสดิ์แล้วไปพระรามสามได้บ่าวยอดมื้อนี้นะนะเตรียมเด้อบ่าวยอดเด้อสิพาบ่าวยอดไปเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อนะก็ที่ว่าคลิปวิดีโอนี้บ่าวยอดก็ได้เห็นนะบ่าวยอดเนาะ
แม่นๆ
ไปเล่าสู่หมู่ฟังเด้ออยู่บ้านเด้อจะเห็นเพียงผู้เดียวนะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะบ่าวยอดฝากซองนะบ่าวยอด
ก็ผู้ใดที่เข้ามาชมเนาะหรือว่าเห็นบ่าวยอดในช่องบ่โบเนาะก็ฝากเข้าไปติดตามเนาะ
นะ
เข้าไปติดตามช่องบ่าวยอดได้เนาะพี่น้องแรงงานลาว Channel เนาะสามารถเข้าไป้ติดตามได้เพราะว่าบ่าวยอดก็เป็นคนลาวมาหาเงินในประเทศไทยพี่น้องได้เห็นความเจริญเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณทางบ่าวโบพี่น้อง
โอ อ่ายินดีเนาะก็ฝากกับพี่ที่แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะสบายดีบ่าวยอด
สวัสดีครับ